สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวลีก็มายามมองเนาะท่านผู้ชม หลังจากเซอแต่วานนี่เนาะท่านผู้ชม บรรยากาศตอนเช้าเนาะท่านผู้ชม หนาวๆ เนาะ มายามมองมื้อนี้ท่านผู้ชม มาลุ้นนำกันว่าสิถืกหรือบ่เนาะท่านผู้ชม นี่เนาะท่านผู้ชม นี่ก็คือบรรยากาศหนองที่มาเซอมองแล้วเนาะท่านผู้ชม ตอนเช้าเนาะท่านผู้ชม หนาวๆ เนาะ ใส่มองเนาะท่านผู้ชม สิถืกหรือบ่ถืกก็มาลุ้นนำกันเนาะ ผู้มองก็อยู่กลางวังพู้นแหละเนาะ เห็นแต่หลักเนาะท่านผู้ชม สิถืกหรือบ่ก็มาเบิ่งนำกันเนาะท่านผู้ชม หนาวๆ เนาะท่านผู้ชม จนบ่อยากลงหนองเลย หนาวนี่ยังแต่เช้าเนาะท่านผู้ชม ใส่อยู่กลางวังเนาะ เฮาก็มาใส่มื้อนี้แล้วเนาะ พอซื้อมองเนาะท่านผู้ชม สิถืกหรือบ่ถืกก็มาลุ้นนำกันเนาะท่านผู้ชม สิลงอยู่พุ้นก็ สิเอาโทรศัพท์ลงก็ย่ำถือบ่ได้เนาะ น้ำเพียงแอวท่านผู้ชม ตอนนี้ก็สิลงยามเนาะท่านผู้ชม มาลุ้นนำกันว่าสิถืกหรือบ่เนาะ ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ยามแล้วเนาะท่านผู้ชม ได้อยู่เนาะท่านผู้ชม ปลาปากกับปลาเข็งเนาะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม ได้ทั้งกะปูเนาะ นี่กะปูก็ได้ อันนี้ก็ปลาปากเนาะท่านผู้ชมนี่ ใหญ่เติบเนาะท่านผู้ชม ได้กะปูตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาปากเนาะท่านผู้ชม เห็นแต่แหน่เนาะ เมือแกงกินหรือปิ้งกินแซ่บๆ เนาะท่านผู้ชม อันนี้ก็ปลาเข็งเนาะนี่ ได้สามโตมื้อนี้ท่านผู้ชม หมานอยู่เนาะท่านผู้ชม ปลาปาก ปลาปากกำลังใหญ่เนาะท่านผู้ชม เห็นเขาเซอได้ก็มาเซอลองเบิ่งเนาะท่านผู้ชม ซื้อมองใหม่ๆ พอซื้อก็มาเซอเนาะ นี่ โตบักใหญ่เนาะ อิ่มอยู่เนาะท่านผู้ชม กะปูก็งามบักใหญ่ เมือแกงหรือว่าปิ้งก็ได้เนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศฮอบๆ ให้เบิ่งเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศหนองตอนเช้าท่านผู้ชม หนาวๆ เนาะท่านผู้ชม ตะเว็นกำลังสิขึ้นท่านผู้ชม ได้พอกินอยู่เนาะท่านผู้ชม สามโตก็ล่อน โตใหญ่โตน้อยท่านผู้ชม ถือว่าหมานอยู่เนาะ มาเสิร์ฟมื้อทำอิดกันเนาะท่านผู้ชม เห็นแต่ขี้เหยื่อ ตอนนี้ก็สิเมือเนาะท่านผู้ชม ถือว่าได้พอกินเนาะ ปลาเข็งก็ใหญ่เติบเนาะ ปลาปะโตนี้ใหญ่กว่า โตนี้ก็ใหญ่ท่านผู้ชม ถือว่าหมานอยู่เนาะมื้อนี้ก็ หอยก็ถือมอง บรรยากาศน้ำหนองเนาะ น้ำก็เลิกเติบจนเพียงแอว หนาวๆ หนึ่ง ดีแต่มีกระโบกนะท่านผู้ชม กระโบกอ้าย ขี่รถจักรมาเนาะท่านผู้ชม มันไกลเนาะ มองตอนนี้ก็ใส่ถุงเรียบร้อยเนาะท่านผู้ชม ถือว่าหมานอยู่เนาะ มาใส่มื้อทำอิดก็ได้สามโต กะปูโตหนึ่ง มื้อนี้ก็ขี่รถจักรมาเนาะท่านผู้ชม มันไกลเด้ นี่ก็คือรถจักรเฮาเองเนาะ หมานๆ เทื่อหน้ามาเสิร์ฟใหม่ท่านผู้ชม บรรยากาศทางมาก็ฮกๆ เนาะท่านผู้ชม เบิ่งหนอง หนองที่ใส่เนาะ มันอยู่ใกล้เส้นทางเนาะท่านผู้ชม เสียงรถก็ได้ยินเนาะ นี่ก็นาเขาเจ้าเนาะ มาเสิร์ฟหนอง หนองโหลมเขาเนาะ ไผใส่ก็ได้อยู่ นั่นก็คือทางยางเนาะ อยู่พุ้นก็เห็นฮอดรถแล่นพุ้นเนาะ เสียงรถมันก็สิได้ยินแน่เนาะ ตอนนี้ก็ใส่ถุงเรียบร้อยเนาะ ปลาก็เมือปิดอยู่เฮือนหมดแล้วเนาะ อยู่นี่หนาวเนาะ ใส่กระโบกก็น้ำจนเต็มท่านผู้ชม กระโบกอ้ายนั่นก็เนาะท่านผู้ชม มันซอดเนาะ ได้เงินสิซื้อใหม่ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็สิเมือเนาะท่านผู้ชม เทื่อหน้าก็สิมาใส่ใหม่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ยามมองเรียบร้อยเนาะท่านผู้ชม บรรยากาศตอนเช้าก็หนาวๆ เนาะท่านผู้ชม จนบ่อยากลงน้ำเนาะ ตอนนี้ก็ยามแล้วเรียบร้อยเนาะท่านผู้ชม ได้ปลาสามโตเนาะท่านผู้ชม ปลาปะสอง แล้วก็ปลาเข็งโตหนึ่ง แล้วก็กะปูเนาะท่านผู้ชม กะปูโตหนึ่งเนาะ บรรยากาศหนาวๆ เนาะท่านผู้ชม ตอนเช้า หนองก็มันแห้งแล้วเนาะท่านผู้ชม ปลาก็เข้าใส่หลายก็ ข้อยก็มาใส่ก็ใส่ได้หลายเทื่อเนาะ นี่ก็มาซื้อแต่มื้อทำอิดเนาะท่านผู้ชม ก็ได้สามโตก็ถือว่าดีเนาะท่านผู้ชม สำหรับไผที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากคอมเมนต์ติชมได้เนาะ คลิปนี้ก็เนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะท่านผู้ชม ยูทูบนี่ก็สิเฮ็ดไปลองเบิ่งเนาะท่านผู้ชม ที่จริงก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังครบถ้วนเนาะท่านผู้ชม อยากเฮ็ดไปจนฮอด 100 คลิปแล้วก็อย่าเนาะ สิหาเงินซื้อไอโฟนเนาะท่านผู้ชม เพราะว่ายูทูบนี่นะมันแต่งหน้าปกบ่ได้ท่านผู้ชม มันมีหลายอย่างเนาะ มันให้เฮ็ดในคอมพิวเตอร์เนาะท่านผู้ชม เฮ็ดว่าคันเฮ็ดแล้วก็สิเฮ็ดหน้าปกได้เนาะ ก็สิเฮ็ดให้ฮอด 100 คลิปเนาะ ยูทูบนี่ก็เนาะ ฮอด 100 คลิปแล้วก็สิอย่าเนาะ สิเฮ็ดเบิ่งว่าสิมีคนติดตามเท่าใดเนาะ คันฮอด 100 คลิปเนาะ มาฮอดนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชม บ๊ายบาย